คุยไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ
ครับ เริ่มครับ
เพื่อนให้ข้าวมาแล้วก็ไม่ได้บอก กับแฟนไงว่าเออเราจะ เอาข้าวที่มัน เกี่ยวกับน้ำตาลก็คือไม่ได้บอกกันเลยก็เอาไปผสม
อ่าฮะ
อืม
ตามที่เพื่อนบอก
อืม
แล้วผสมมานานหรือยังครับ
ก็ไม่ ประมาณเดือนกว่าเดือนหนึ่งอ่ะอ่าเดือน
ใช่ ก่อนหน้านี้ที่ครั้งสุดท้ายที่ไปหาหมอครับ
อืม
น้ำตาลขึ้นตั้ง200กว่า220
อ่า
แต่วันเนี้ย ไปตรวจน้ำตาล น้ำตาลเหลือ124
อ่า
ก็ไม่รู้ว่า
มันเกิดจากอะไร
มันลดมาได้ยังไงซึ่งเราก็กินอะไรต่อมีอะไรโดยปกติอะ
อ่า
แบบชีวิตประจำวันเลย
ชีวิตประจำวัน
พออยู่ๆไปตรวจน้ำตาลครั้งนี้เอา
อืม
เออ
เพิ่งมารู้ว่าอ๋อ
อ๋อนี่ไงเพื่อน
เพิ่งมารู้ว่าคนเล็กเขาแอบเอาข้าว ออเลิฟอะ
ออเลิฟผสม
ใส่ผสมให้เรากินตามสูตร1:3ใช่ไหม
อ่าใช่เดี๋ยว
เอาเพิ่งรู้ว่าทำไม เราตรวจเลือดวันนี้แล้วค่าน้ำตาลมันลด
ลดมากเลยนะ
ใช่ใช่เกือบปกติอ่ะ
เออ
เออซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วโอ้โหตั้ง220
เป็นสิ่งที่แบบ
อืม
ไม่ลองไม่รู้เนอะ
ก็เป็นความประทับใจนะครับเราจะข้าวออเลิฟ
ความประทับใจ
โอเคครับ
อ่าเผื่อถ้าเกิด
มีความมั่นใจในข้าวออเลิฟว่ามีผลต่อน้ำตาลที่ว่าเลือดลดใช่ไหมครับ
มีแน่นอน มีแน่นอน
ใช่ครับก็ถ้ารู้อย่างนี้แล้วต่อไปก็จะต้องเป็นกินเป็นหลักประจำทุกวัน
อืม คิดว่าจะแนะนำต่อไหมครับ
แนะนำครับของดีของดีอย่างนี้ไม่แนะนำไม่ได้
โอเคครับ
ต้องแนะนำ
ครับ
นี่เป็นคลิปจากทีมงานพิษณุโลกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แต่มันเป็นเรื่องจริง